เห็น คนนั้นตายคนนี้ตาย น้อมมาใส่ตัวเองว่าคนต่อไปต้องเป็นเราแน่นอนไม่สงสัย หลวงปู่จึงตัดสินใจภาวนา เพราะว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไม่ได้บุญ ตรงที่เป็นของเราว่าจากภาวนาธรรมชาติธรรมดาไปเรื่อยไปเรื่อยฮึกเหิมไปเรื่อย ก็เป็นบารมีที่สร้างมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่มันก็สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนั้น พอเราสร้างมาถึงก็ค่อยเป็นค่อยไปตามสติกำลังปัญญา เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีคือความพอดีพอดีตามสติกำลังปัญญาบุญเราสร้างมาแค่นี้ก็ให้อยู่ในแค่นี้เป็นปกติ การกระตือรือร้นก็จะอยู่แค่นี้เป็นปกติ ไม่งั้นมหาปรินิพพานนี่คงไม่หมดที่คงไม่มีใครอยู่ในโลกที่คงไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ต่อพระองค์ต่อไปที่นี้พระพุทธเจ้าต่อต่อไปก็ประมาณไม่ได้ พระพุทธเจ้าองค์ปฐมจนถึงสมณโคดมพุทธเจ้าก็ประมาณไม่ได้ว่าเท่านั้นเท่านี้มากมายก่ายกองจนประมาณไม่ได้ก็ไม่สามารถสอนสัตว์โลกเข้าสู่มหาปรินิพพานหมดได้ และพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ต่อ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 ไปก็หมดไม่เป็นอีก นั่นแหละผู้ที่เข้าสู่มหาปรินิพพานก็เพียงส่วนเดียว ผู้ที่ฟังหลักฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้ก็เพียงส่วนเดียวสามส่วนยังอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไปโลกแตกโลกชิบหายโลกวายวอด คนดีคนชั่วก็จะคู่กันมาอย่างนี้ แต่คนชั่วจะมากกว่าคนดี แม้ถึง ยุคของ ที่ว่าโลกจะแตกยุคที่โลกมนุษย์จะฆ่าฟันรันแทงกันที่เรียกว่ายุคมิคสัญญีกุลียุคเกิดก็ตาม ฆ่ากันจริงเจ็ดวันเจ็ดคืนตายเกือบหมดเหลือไม่กี่คน หญิงและชายกลุ่มนั้นเป็นผู้มีบุญสมสู่อยู่กันต่อมาก็มีดีมีชั่วคู่กันมาต่อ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 กันมา ไม่สามารถมีดีโดยแต่เดียวมีดีโดยแต่เดียว มันต้องมีชั่วมีดีคู่กันมาไม่งั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่มาตรัสรู้ ตราบใดที่คนไม่อ่าไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายแล้วพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ทำไม ตราบใดที่คนไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขแล้วพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ทำไมมาสอนพวกเราทำไม ศาสนาอื่นศาสนาอื่นสอนแค่การสร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้สอนในทางดำเนินชีวิตเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นี่สอนอย่างเดียวนี่ไอ้ศาสนาอื่นเขาสอนอย่างเดียวสอนในการสร้างบุญก็ได้แค่นั้นได้ฌานได้ญาณก็ได้แค่นั้นไปรูปฌานก็ได้แค่นั้นไม่สามารถที่จะสอนออกจากภพภูมิพวกนี้ได้ พุทธศาสนาพุทธศาสนาอุบัติขึ้นพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเห็นเหตุนี้ จึงนำธรรมะของพุทธองค์มาสอนพวกเรา สอนให้พวกเราเห็นแจ้งว่าเนี่ยเกิดแล้วก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องต่อต่อมาก็หมุนมาอย่างนี้เหมือนมดไต่ขอบร่มเพราะเป็นวัฏฏะหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จะจบสิ้น ถ้าเราสามารถที่จะออกจากวัฏฏะได้มดไต่ออกจากขอบร่มได้ก็ไม่กลับมาไต่หมุนเวียนเปลี่ยนไปในขอบร่มอีก สัตว์โลกในการเวียนว่ายตายเกิดจิตวิญญาณก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนมดไต่ขอบร่มถ้าจิตวิญญาณดวงไหนออกจากข่ายตัวนี้หรือวงกลมนี้ได้ จิตวิญญาณดวงนั้นก็ไม่มาเกิดอีกต้องปรมังสุขขังอยู่จุดนั้นจุดนี้พุทธเจ้าอุบัติขึ้นนี่เรื่องนี้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสอนพุทธเจ้าจะรู้เองเห็นเองสอนตัวเอง วิโลกวิทูรู้แจ้งโลกสอนพวกเรานี่นรกนี่พุทธเจ้าก็ไปเที่ยวมาไปเยี่ยมมาเห็นมานี่สวรรค์พุทธเจ้าก็ไปเยี่ยมมาเที่ยวมาเห็นมานี่นี่พรหมนะก็ไปเห็นมานี่นี่อารูปภพก็ไปดูไปเห็นมานี่มหาปรินิพพานก็ไปเห็นมาหมด จึงนำสิ่งนี้มาสอนพวกเราเพราะการรู้การเห็นแจ้งเองตลอดไม่มีคำว่าสุ่มเดาธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าสุ่มเดาแต่พวกเราไม่ถึงเมื่อมันไม่ถึงก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสุขบ้างทุกข์บ้างชั่วบ้างดีบ้างหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จบสิ้น